สวัสดีครับผม โคนิกี้พาฟิตครับ วันนี้ผมจะมา unbox ครับ มาดูว่าผมจะ unbox อะไรครับอ่า มา เป็นอีกไอเทมหนึ่งครับที่ผมใช้ประจำ ก็คือ อะไรครับมาดู แทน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  เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อันนี้คือผมใช้ประจำก็คือ Artistry ครับ Artistry เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม Artistry อ่า Artistry อะไรอ่าอันนี้เป็นโฟมครับ เป็นโฟมล้างหน้าครับก็คืออะไร เนื้อโฟมทำความสะอาดผิวหน้าครับอ่า ใช้ดีครับดูหน้าผมครับ อาจจะ ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ มันอาจจะมีสิวนิดนึงอ่าอันนี้ ใครเห็นตัวจริงผมก็จะรู้นะครับว่าหน้าผมเป็นยังไงอ่า เพื่อนๆนะครับ อันนี้ อ่าตัวนี้ผมใช้สองเดือนครับ อ่าราคาก็เจ็ดร้อยกว่าบาทครับเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาท อันนี้ Artistry ของ แอมเวย์ นะครับ อ่าเป็น ราคาสมาชิกนะครับอ่าถ้าไม่ใช่สมาชิกก็จะซื้ออีกราคาหนึ่ง อันนี้ใช้ดีครับแนะนำสำหรับผู้ชาย ที่หน้ามันอ่า แล้วไอเทมที่สองก็คืออะไรครับนี่ อันนี้ก็คือ Artistry อะไรเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าเป็น Artistry อ่า Men Balancing Hydrator <laughs> เป็นเนอร์ อ่าให้ผิวกระชับ อ่าพร้อมบำรุงผิวครับลดความมันหลังโกนหนวดครับ เดี๋ยว ใช้ดียังไงเดี๋ยวผมมารีวิวต่ออันนี้ก็คือผมลองอ่าลองมาใช้ อ่าซื้อลองมาใช้ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรส่วนโฟมนี่อ่า หนึ่งร้อย สิบห้ามิลลิลิตรครับสองเดือนกว่าๆก็ตกอ่าเดือนละสามร้อยกว่าบาทอ่าอ่าหน้าตัวเองครับอืม เดี๋ยว ได้ผลยังไง เดี๋ยวมารีวิวกันอ่าอันนี้มันดีอยู่แล้วครับเนี่ยใครที่เห็นอ่าตัวจริงผมก็น่าจะรู้อ่าอ่า แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะใส่แมสอ่า อ่าอันนี้ อาร์ จี จี เป็นโทนเนอร์ครับอ่าสำหรับผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมใช้ สักเจ็ดวันมาดูกันมาดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงอ่ามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงครับมาดูเดี๋ยวเอาเอาโฟมก่อนเอาโฟม โฟมล้างหน้าผู้ชายครับอ่า นี่ครับ อ่าสองเดือนกว่าเลยนะครับอ่า เนี่ยผมใช้ เนื้อเนื้อข้างในก็จะเป็นขาวๆครับหอม ใช้ดีครับใช้ดีบอกต่อเลยครับมานี่ หอมหอมมากอ่า อ่ามาดูโทนเนอร์ครับโทนเนอร์นี่ก็คือ อ่า ผมลองมาใช้ดูครับอ่าผมผมโกนหนวดแล้วหน้าผมมันครับแล้วผมเข้าไปดูในอ่า ในเว็บไซต์เขาว่าใช้แล้วมันจะคุมมันอ่า นี่ครับ สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆอ่า ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มาดูว่ามันจะใช้ได้นานไหมนะ จริงๆมันก็นานครับมันสูตรเข้มข้นอ่ะ หอมนะเพื่อนๆ หอมมากเลย อ่ะ นี่ก็จะเป็น อ่ะ rare item ครับ อ่า ดูทั้งภาย ดูแลทั้งภายในและภายนอกครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าอันนี้ก็เป็นโทนเนอร์ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวต่อครับ ของโทนเนอร์เนี่ยแต่โฟมล้างหน้านี่ ดีจริงครับแนะนำเลยเพื่อนๆผมชอบตรงนี้ก็คือ ไม่พอใจยินดีคืนเงินครับนี่ก็คือรับประกันครับสินค้าอ่าไม่พอใจยินดีคืนเงินแล้วก็ น่าจะเป็น เบอร์ต้นๆของ น่าจะเป็นเครื่องสำอางเบอร์ต้นๆของอ่าเมืองไทยครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ